สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ FEETV อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างที่ใส่ชุด อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมโดยที่เราแบบไม่ต้องไปกดใส่เองนะผมโดยผมคิดว่าถ้าเราจะใส่เองมันง่ายกว่านะถ้าแบบเพื่อความเท่นั่นเองนะครับผมเราจะ เอามาใส่ด้วยอันนี้นั่นเองนะครับผมนี่ด้วยวงจรที่เราจะทำในวันนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่มสอนวิธีการทำวงจรที่มันให้มันใส่เองเลยนะครับผมโอเคปะอุ้ยฝนตกอีกแล้วว่ะทำไมตอนที่ผมอัดมันชอบฝนตกวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผม ขอเคลียร์เวลาแล้วก็ ฝนโอเคนะผมป่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอา วงจรของมันก่อนนะครับผมเอาอันนี้แล้วก็ อันนี้มาได้ครับผมแล้วก็เอากระจก ก็เอาหินมาหินอะไรก็ได้นะครับผม โอเคนะผมจากนั้นผมก็จะมา เริ่มสอนสร้างเลยนั่นเองนะครับผมและ ก่อนอื่นเลยน้องๆก็ขุดมาบล็อกหนึ่งแล้วก็วางอันนี้นะครับ ก็วางแบบนี้ ทุบอันหลังนะครับผมแล้วก็วางประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ เหมือนที่ผมสอนแบบอันก่อนเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะผมวางอันนี้นะครับผมวางแบบนี้ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคจากนั้นก็วางกระจกไว้ข้างบน ประมาณนี้แล้วก็วาง redstone ตรงนี้นะครับผมแล้วก็วางอันนี้ redstone ตรงนี้ นี่ประมาณนี้ โอเคนะครับผมจะไม่งงกัน ทุบยาก่อน จากนั้นก็ผมแล้วก็เอาในนี้นะครับผม อันนี้แล้วก็เอาไม้ แล้วแต่น้องๆว่าจะเอาไม้อะไรเลยนะผมจะเอาไม้อันนี้ วางแบบนี้วางข้างๆให้มันแบบเป็นแบบนี้ ก็วางอันนี้เอา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ดูดิ ถ้าเราใส่เกาะในนี้เดี๋ยวนะ ใส่นี่เดี๋ยวผมเอาคอร์ดเกาะก่อน ใส่ คือแล้วแต่น้องๆว่าจะใส่ตรงไหนนะ มันใส่ได้หมดเดี๋ยวผมลองถอยดู นี่โคตรเท่ครับนี่ ก็ประมาณนี้นั่นเอง โอเคนะผมเดี๋ยวผมก็จะเริ่มตกแต่งให้ดูนะว่าจะตกแต่งยังไงดีนะครับ มาตกแต่งแบบนี้เลยนะครับผมตามผมมาเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นผมก็จะเอาบล็อก บันได วางประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ดิประมาณนี้ เราปิดตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่น้องๆว่าจะแต่งยังไงครับผมคือผมแต่งอย่างนี้ นี่จากนั้นก็อย่างนี้ อ๋อ ก็ดูเดอะๆหน่อยแต่ ช่างมันนะครับ ไปปิดประมาณนี้ อ๋อ ไม่ต้องใส่เยอะ ตรงนี้ ทำแบบนี้ เขาจะสวยอยู่ จากนั้นก็ ผมพูดใกล้ไมค์ทำไมวะเฮ้ย แล้วก็วางอันนี้นะครับจากนั้นก็วาง อันนี้นะครับ วางแบบนี้ ข้างๆแต่งไฟหรือว่าจะทำแบบนั้นก็ได้นะครับผมแบบผมทำ มันจะดูแบบเท่ๆหน่อยแล้วแต่น้องๆเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาแบบให้มัน ดูแบบขลังๆหน่อยแบบเหมือนเราไปเจอ ใส่โซ่ ใส่ข้างบนตกแต่งมั่วๆเอานะครับ <laughs> ถึงจะสวยเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมเคยแต่งไปก่อนนะครับมันก็สวยไปอีกแบบนะ จากนั้นก็วาง ผมชอบแบบบล็อกเก่าๆครับผมก็วางอย่างนี้บล็อกเก่าๆประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ให้มันเป็นแบบแปลกๆหน่อย แล้วเราก็วางอะไรต่อเดียววางบล็อกที่มันแบบแปลกๆหน่อยแล้วกัน วาง อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยผมไม่เคยเห็น เอาประมาณนี้ นี่ มันก็จะดูแบบเท่ๆหน่อยนิดนึงนะครับผม โอเค เอาผมยังไม่ได้ใส่รองเท้าเอาเนี่ย ใส่ข้างล่างแล้วกัน ใส่ละ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็แบบไม่มีอะไรมากนะครับผมคลิปนี้ก็แค่สร้างวงจร อันที่แบบให้มันใส่อัตโนมัตินั่นเองนะครับคือแบบง่ายง่ายมากเลยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สำหรับการสอนสร้างแบบที่ใส่ชุดเกราะอัตโนมัตินะครับผมถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมถ้าใครมีวิธีให้ผม วิธีอะไรอยากให้ผมสอนหรือว่าอย่าบอกผมก็บอกผมไม่ได้นะผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายยาฮู